ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ใส่ชุดบิกินี่สีขาวสุดเซ็กซี่ สำหรับลิลลี่นารีนาถเชื้อแหลม หรือลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น เป็นสาวเต็มตัวแล้ว ล่าสุดลิลลี่ได้เช็คอินที่ทะเลพร้อมได้เขียนแคปชั่นว่า ทะเล ซึ่งทริปนี้ลิลลี่เปิดภาพใส่บิกินี่สีขาวท่อนบนเกาะอก ท่อนล่างเป็นผ้าคลุมเอาไว้ แต่ก็เผยให้เห็นหน้าท้องที่เซ็กซี่ โพสต์แต่ละช็อตนั้นทำเอาชาวเน็ต แฟนคลับฮือฮากันยกใหญ่ ลงเลยพันนี้น่ารักแซ่บจี๊ด ตีตูดน่ารักจังเลยค่ะ จุ๊บจุ๊บ เซ็กซี่สุดๆ นะลิลลี่ของยูจิน เลิศมาก นารีเซ็กซี่ผุดๆ สวยมากเลยค่ะน้องลิลลี่ น่ารัก ใจละลายเลย